มา
พูดเยอะกว่านี้จะ spoil
อ่ะใหม่วันนี้มาร่วมงานเปิดต้นคริสต์มาสกับ Bulgari เป็นไงบ้าง
ดีใจมาก ๆ ค่ะ ก็ทำงานกับ Bulgari มา นานแล้วค่ะ แล้วก็เห็นเขาเรียกว่าอะไรต้นคริสต์มาสของเขาในหลาย ๆ เวอร์ชันเนาะเวอร์ชันนี้ที่ลานของพารากอนก็เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งที่รู้สึกว่าทุกคนต้องมาเช็คอินกันค่ะ
อ่าฮะ
สวยงามมากทำคอนเทนต์กันได้เต็มที่เลยค่ะก็
เออ เออ
ถือว่าเป็นเทศกาลเฉลิมฉลองแห่งความสุขนะคะ ก็มากันได้เยอะ ๆ ค่ะ ที่
เนาะ
ต้นไม้เอ้ยเขาเรียกว่าอะไรต้นคริสต์มาสต้นนี้ของ Bulgari ค่ะ
อ่ามันดูว้าวซ่าต่างจากครั้งอื่นยังไงบ้างอันนี้มันมีวิบวิบวับวับ
ครั้ง หมายว่ามันทุกครั้งการดีไซน์จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆค่ะ ก็อันนี้ก็เป็นอีกดีไซน์หนึ่งที่สวยงามมากค่ะ
อืม
เออใช่ปีนี้เรียบหรูนะ ปีที่แล้วจะเป็นเป็นเอ่อจะเป็นติเป็นน้องงูนะคะ
ขอบคุณครับ
แต่ว่าปีนี้ก็จะมาเป็นในรูปแบบของแบบ traditional หน่อยเป็นต้นคริสต์มาสจริง ๆ เลยค่ะ ก็สำหรับคนที่มาทำคอนเทนต์นะมาได้เลยค่ะ ต้นของ Bulgari ที่ลานพารากอนนะคะ
อ่าเราจะได้เห็นคอนเทนต์ของดาวิกาบ้างไหมคะ
คริสต์มาสใช่ไหมคะ
เออ
แน่นอนค่ะ
เออ
แน่นอนแน่นอนเพราะว่าจะมีรูปลงแน่นอนค่ะ
เออ
รูปลงคนเดียวหรือเปล่าคะ
อุ๊ย
จ๋า
รูปลงกี่คนคะคนเดียวหรือว่าเอ๊ยยังไง
น่าจะคนเดียวนะคะ เพราะว่า ชวนลุงแล้วแล้วลุงบอกว่าพักแล้วไม่ทำไม่ไม่ถ่ายรูปด้วยแล้ว
เออ เข็ดตั้งแต่ฮาโลวีน
ค่ะฮาโลวีนพี่เต๋อก็ไม่ไม่ถ่ายแล้วค่ะ หลังๆ ถ้าทุกคนเห็นจะเป็นแค่ผ้าคลุมและใส่แว่นดำ
เออ
very simple แล้วค่ะตอนนี้ใช่
เออ
แต่ว่าหนูก็เป็นคนหนึ่งที่แบบยังชอบทำคอนเทนต์อยู่ค่ะ
เออทำไมฝากคนเชิญชวนมาเที่ยวงานเปิดดูต้นคริสต์มาสนี้
ได้ค่ะ ก็มาเที่ยวงานกันเยอะๆนะคะ <laughs> อ๋อตรงกลาง
ตรงกลางลูก
มาเที่ยวงานนี้กันเยอะๆนะคะ แล้วก็มาถ่ายรูปคอนเทนต์กับต้นคริสต์มาสของ Bulgari ได้ที่ลานพารากอนค่ะ มากันเยอะๆค่ะ
ครับอ่ะ
ฝากด้วยค่ะ
ละครบ้างเมื่อวันก่อนเปิดตัว้เนาะเขาบอกว่าเว้อร์เกินดาวีมาแล้วบอกงี
วู วู
ดาวีส้วยจึ้ง comeback แล้ว
ขอบคุณมากค่ะก็เอาจริงๆ
เออ
ใหม่ไม่รู้นะคะว่าจะมีการ spoil เมื่อวานใหม่ไม่รู้เลย แล้วใหม่ก็ยังไม่เคยเห็น เอ่อตัว teaser ด้วยค่ะ
เออ
ก็ไม่เห็นพร้อมกับทุกคนแล้วก็เซอร์ไพรส์มากๆ ไม่คิดว่าทางช่องวันจะปล่อยเร็วขนาดนี้ เพราะว่าเรามีคิวจะปล่อย teaser กันปีหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้เขาหยอดมานิดเดียวเป็นน้ำจิ้มเท่านั้น
เออ
เป็นอะไรที่เราไปถ่ายถ่ายกันมาค่ะ เป็นถ่าย teaser กันมาคือของใหม่เนี่ยยังไม่เปิดกล้อง
อืม
ดีใจมากที่ทุกคนได้เห็น เพราะว่าเป็นเรื่องราวที่ใหม่รู้สึก เขาเรียกว่าเป็นเกียรติที่ได้ถ่ายทอดตำนานเนี้ยค่ะก็ดีใจมากๆค่ะ
อืม อืม เออ
บอกชื่อได้แล้วเหรอคะ
เออจริงๆชื่อยังไม่ออกนะแต่ว่านี่ช่อง
ได้แล้วเลยเหรอคะ
แล้ว
ช่องบอกเราก็บอกใหม่เอาเลยเริ่ม
เอ้า ได้เหรอคะ
เออนะคะใส่แว่น
รับผิดชอบรับผิดชอบเองเออ เอาแล้วเอาแล้ว
ค่ะก็
เรียกว่าเป็นโปรเจกต์ที่แบบทุกคนรอ
พูดได้จริงๆใช่ไหมคะ
เออหนูยังไม่พูดละกันหนูยังไม่พูดชื่อชื่อชื่อเรื่อง
อ๋อค่ะก็ค่ะ ก็เป็นตำนานหนึ่งที่ที่เอ่อเขาเรียกว่าแบบ มีอยู่จริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ก็ถ่ายทอดในอีกมุมหนึ่งก็เป็นผ่านทางของมุมมองของผู้หญิง
เออ
แล้วก็มีอะไรที่เป็นอย่างที่เห็นกันใน ในตัวอย่างก็จะมีท่าพับเป็ดอะไรเงี้ยค่ะท่านี้ก็เป็นท่าที่
เออ
เป็น concern มาตั้งแต่แรกเลยสำหรับผู้จัด ว่าใหม่ทำได้ไหม
เออ
ใหม่ก็รีบส่งกลับไปเลยว่าทำได้ค่ะ
ฝึกไหมต้องฝึกไหมต้องฝึกไหม
ซึ่งจริงๆท่า ท่ามันค่อนข้างยากเนาะกับการต้องเก็บทุกอย่างอะไร
ค่ะจริงๆถ้าคนเล่นโยคะจะเป็นท่านี้อยู่แล้วซึ่งใหม่ก็เล่นโยคะมานานนะคะใหม่ก็พอจะทำได้คือตอนที่พี่ เอ่อทางช่องถามทักพี่ก้าวมาค่ะใหม่ก็แบบ ขอขอแป๊บนึงเดี๋ยวค่อยตอบใหม่ก็ลงไปทำกับพื้นแล้วใหม่ก็อ๋อโอเคทำได้แล้วก็บอกว่าโอเคได้ค่ะพร้อมค่ะพร้อม
หลายคนรู้สึกว่ามันแบบโอ้โหมันดูแบบสวยแต่ว่าแบบยาก จัดระเบียบร่างกาย
ปวดหลังมากทุกคน
เออ
ปวดหลังมากๆเอาจริงๆพับเป็ดกันปกติเขาไม่น่าจะไม่กี่นาทีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแต่ใหม่อะทำอยู่ครึ่งวันนะคะ
<laughs>
เพราะที่กับ teaser อะค่ะ
ซีนนั้นน่ะเหรอ
ใช่ค่ะใหม่ทำอยู่ครึ่งวันนะคะใหม่เอาแผ่นแผ่นร้อนนะคะมาแปะอยู่ที่หลังเพราะว่าแบบ มันมันปวดหลังไปเลยอะค่ะ
เออ
เข้าใจความยากลำบากมากเลยค่ะ
ซึ่งหลายคนก็คือตั้งตารอนะคะแค่เห็นนิดเดียวอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยดีใจมากค่ะอยากให้ทุกคนตั้งตารอเพราะว่าก็เป็น cast ที่ใหม่ไม่เคยร่วมงานด้วยค่ะก็อย่างแบบ พี่ฟิล์มพี่ตุ้ยแล้วก็อีกหลายๆท่านมากที่ยังเป็นเซอร์ไพรส์ในในละครเรื่องนี้อะค่ะมันมีอีกหลายคนมากๆแล้วก็ เป็นเรื่องราวที่แบบ ทุกคนน่าจะชอบค่ะใหม่ยังชอบเลย
เอออย่างนั้นตอนนี้มันเปิดกล้องอะไรแล้วหรือยัง
เปิดปีหน้าค่ะเปิดปีหน้าเดี๋ยวใหม่
อ่าก็คืออันนี้เป็นแค่ถ่าย teaser
ใช่ค่ะใหม่ใหม่แวะไปถ่ายหนังก่อนเรื่องนึง แล้วค่อยมาถ่ายเรื่องนี้
เออ
ใช้คำว่าแวะ
เลิศนะ
มีความมี
ใช่ค่ะ
เออเธอเลิศ
ความแวะก่อนเหรอ
โอ้ใช่ค่ะเพราะว่ารู้สึกอยากทำโปรเจกต์ทีละโปรเจกต์ไม่อยากถ่ายพร้อมกันเลยอะก็เลยเดี๋ยวถ่ายหนังก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเริ่มโปรเจกต์นี้ ค่ะ
ก็ฝากฝากแฟนๆเนาะ
ขอฝากด้วยนะคะถ้าใครเห็น teaser แล้วชอบก็ส่งคอมเมนต์มาได้นะคะดีใจมากค่ะทุกครั้งที่อ่านก็ตื่นเต้นแล้วก็อยากจะเปิดกล้องเร็วๆอยากให้ทุกคนได้ดูกันค่ะ
เออไปที่ละครชีวิตบ้างดีกว่าค่ะเอ
ชีวิต
อเมาดีเมาใจเขาบอกว่าหวานเกิน
อืมงงมากทำไมทะเลหวานขนาดนั้น
เออเออ หมายถึงคู่เราหมายถึงคู่เราใช่ไหมหรือหมายถึงคู่อื่น
คู่ลิลลี่กับพี่ชินไงโหทำไมหวานขนาดนั้น
เออ เออแต่ก็แต่คู่เรามีโดรนนะ มีบินโดรนนะ
Presentation มัน
เออ
งงมากเลยใช่ค่ะมันมันเป็นแพ็กเกจที่
เออ
ที่โรงแรมเขาสาเราเราสามารถจองที่โรงแรมได้อะค่ะเขามีตากล้องประจำโรงแรมค่ะ
อืม เออ
ใช่
แล้วภาพเออ
แต่ซีนนั้นเหมือนคุกเข่าขอแต่งเลยนะ
เหมือนมากเลยทุกคน
เออ
เหมือนมากๆเลยค่ะ แต่ไม่มี
เพื่อนเซลเต็มไปหมดเลย
แต่แล้วกลัวกลัวเขาคุกเข่าไหมจังหวะนั้น
รู้อยู่แล้วว่าคุกไม่ได้ คุกไม่ได้ คุกไม่ได้จริงๆ ปวดเข่าอยู่ คุกไม่ลงค่ะ
เออ
พี่ก้าววิ่งมาจากประเทศไทย
พี่ก้าววิ่งมาอ๋อพี่ก้าวไม่ได้ไปด้วยเหรอ
<laughs> มาเตะเหรอเตะเหรอตัดขา
ตัดเตะตัดขาเลยวิ่งมาจากประเทศไทย ถ้าคุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออเออแต่หลายๆคนก็ดูจะเชียร์แบบมิวสุประสิทธิ์เองก็บอกว่าแบบเออเกือบแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
คนเชียร์หมดเจพิพัฒน์ด้วย
เอาจริงๆละเพื่อนเชียร์เราเราก็เชียร์เพื่อนเหมือนกันนะคะ
เออ
เชียร์ ใคร
Come on เพื่อนๆมันถึงวัยของพวกเราแล้ว แต่งกันเลยทุกคน
เออ
แต่งเดี๋ยวนี้
เชียร์คนไหนเชียร์คนไหนต้องระบุด้วย
ทุกคนเลย
เออ
เพื่อนหนูทุกคนคือมันอยู่ในวัยที่แบบ ถ้าใครพร้อมก็ เขาร้องเพลงดังเหมือนกันนะคะ ถ้าใครที่แบบพร้อมก็สามสิบแล้วอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าถ้าถ้าเพื่อนคนไหนที่มีความรักที่มั่นคงอะไรเงี้ยใหม่ก็จะแบบเชียร์นะ เราเชียร์เรา support
เออ
แล้วเราล่ะคะพร้อมหรือยัง
อีกสักพักเลยค่ะ เอาจริงๆพร้อมตั้งแต่แบบเลขเลขสองแบบยี่สิบกว่าๆก็พร้อมแล้วค่ะแต่ ยังไม่ถึงเวลาค่ะ
เออ
พี่เต๋อเองเขามีปล่อย teaser บ้างไหมคะว่าเขาจะคุกเข่าเมื่อไหร่ พี่เต๋อ
เออ
เออจากที่เราแบบว่าแท็กบอกเขาอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ยังเลยค่ะยังเลยค่ะยังยัง
แต่หลายคนบอกวันนั้นกระเป๋าพี่เต๋อดูตุงๆเหมือนมีแหวนหรือเปล่า
อุ๊ย
ใช่กระเป๋าตุงๆปะ
กระเป๋ากางเกงหรือบอ
มีแหวน
หรือมีอะไรแบบที่เราไม่เห็น
เออ
ที่เราไม่เห็นในคลิปหรือเปล่า
เอ๋
<laughs> ไม่มีจริงๆทุกคนไม่มีเลยเป็นถ่ายรูปทำคอนเทนต์เฉยๆค่ะทำคอนเทนต์เอาจริงๆทุกอย่างที่ทำในในคลิปนั้นนะคะตากล้องเป็นคนบีบหมดเลย
เออ เออ
ใช่
จังหวะที่เดินเข้ามากอดก็บีบ
มัน ใช่เพราะว่าตากล้องอ่ะอืม เหมือนเขาถ่ายให้ทุกคู่ที่ไปโรงแรมเนี้ย
อืม
ดังนั้นเขาจะรู้หมดเลยว่าเออ can you
มุมไหน
can you หมุนตัวผู้หญิงวิ่งเข้าหากันเดินหากล้องอะไรเงี้ยคือเขา very professional ค่ะเราก็แค่ทำตาม
ไม่ใช่พี่เต๋อบีฟใช่ไหมคะ
อืม
no
เออ
พี่เต๋อพี่เต๋อไม่ค่ะไม่บีบแต่เราก็ทำตามที่ตากล้องบอกค่ะ
ก็แปลว่าไม่ได้ถ่ายไว้ก่อนแต่แบบว่าค่อยบอกทีหลังใช่ไหมคะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มีไม่มี
เออ
พี่ถ้าหนูมีนะหนูตะโกนเลยหนูไม่มาบอกทีหลัง
อ่า
ไม่แต่ว่าคอนเทนต์ไม่ขนาดนี้แล้วถ้าจริง
ครับเออ
ๆ มันจะต้องยิ่งใหญ่ขนาดไหนอะ
ขนาดไหน
น้อยเลย
ไม่เขาหลายคนคาดหวังแล้วนะเพราะว่าดาวิใส่คอนเทนต์นะ
เพราะคอนเทนต์อะไรอย่าง
อย่าคาดหวังเลยค่ะทุกคน อย่าคาดหวังเลยค่ะโอ้โหน่าคาดหวังมาก ยังยังแต่ถ้ามีข่าวดีบอกแน่นอนทุกคนแต่ว่ายังอีกนานเลยอีกนานเลยรอเพื่อนๆเราไปก่อน
เออ เออจริงเราจริงเราดีใจไหมพอแบบมันแค่มีรูปประมาณนี้ออกมาคนก็เชียร์ให้แต่งได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
รอเพื่อนๆดีใจนะคะคือใหม่แบบใหม่รู้สึกว่าการที่คนสองคนคบกันแล้วแบบ มีหลายๆคนเห็นด้วยแล้วผู้ใหญ่ก็แบบ support อย่างเงี้ยเราก็แบบเออดีใจอะค่ะดีดีดีแต่ว่ายังไม่ถึงเวลาเราแป๊บนึง
รอแป๊บหนึ่งนี่แป๊บนานไหมคะ
แป๊บแบบนานเลยค่ะนานเลยค่ะมีมีโปรเจกต์ที่ต้องทำกันอีกทั้งคู่เยอะมากเลยค่ะใช่หลายอันเลยช่องวันก็น่าจะ
แป๊บยาวมาก
อุ๊ยแล้วช่องวันค่ะ
รู้ เพราะว่า รีบรีบแต่งไม่ได้เดี๋ยวไม่มีใครเล่นละครให้นะคะ
ว้ายแรงม
เห็นไหมล่ะเรื่องจริงอ่ะงั้นแคปไปเลยนะคะ
เออ
เอองั้นยังไม่ให้แต่งช่องวันแล้วเอาแล้วไม่ให้แต่งละ
ยัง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  ยังยังยังใช่ได้
ไม่เกี่ยวกับช่องวันนะเป็น
พี พี ที วี ก็ได้นะคะ
ว้า อยู่แล้ว
ได้เลยทุกช่องค่ะเป็นอิสระ
ไอ้อย่างอย่างด้วยความที่เราสวยขนาดนี้เราสร้างความมั่นใจเขายังไงว่าแบบถึงยังแบบไม่อยากยังไม่แต่งเงี้ยเออได้สร้างความมั่นใจเขายังไงไหมว่า
ทำไมพี่มีคนเดียวฝั่งเนี้ย
คนเดียวเพราะว่า
เขาไม่มีพวกค่ะเขาไม่
ไม่มีพวก
คือ
พวก
ไม่มี
ตอนเนี้ย
เราไม่ท้อง
พวก
หนูงงมากทำไมพี่อยู่
พวกเราไม่ถูกกัน
เรา
คนเดียวฝั่งนี้
เราทุกคนหนีเขาค่ะใหม่
ไป
เกิดอะไร
เขาไม่เลิศ แกเลือกฝั่งเลยแกเลือกฝั่งเลย
เร็วมาเร็วมาตอบแล้ว กลับมาตอบแล้ว
ควรตอบฝั่งนี้ไหมคะ
ตอบ
ได้ตอบได้
อ่ะพี่ถามว่าอะไรนะคะ
เอาลืมแล้ว
ว้า
เราสร้างความให้ความมั่นใจเขายังไงบ้างหมายถึงว่าแบบด้วยความที่แบบเรายังไม่ยังยังไม่แต่งอะไรอย่างเงี้ย
ไม่อะไม่เมลแย่เลยนะ
สร้างความมั่นใจยังไงบ้างให้เขาอะไรอย่างเงี้ยเร็วๆเอาไปเลิศ
โซช็อตอีพีออฟอ่ะ เออ
ก็ก็ก็สร้างความมั่นใจว่าถ้าที่ไม่แต่งกันเหรอคะ
เออ
ไม่คือเราก็เราคือเราต่างคนต่างมั่นใจอยู่แล้วอะค่ะใช่รอแค่เวลาที่มันใช่
อืม
แค่นั้นเลย
เออ
ขอถามอีก
ก็คือว่ายังไงในอนาคตต้องต้องเป็นต้องเป็นพี่เต๋อเท่านั้นสำหรับพี่เต๋อก็ต้องเป็นใหม่เท่านั้นอย่างนี้ถูกไหม
เออ
ใช่ค่ะณตอนนี้ต้องเป็นอย่างนั้นนะคะ <laughs>
เออ เออ
เก่งได้ละ
มามาขอถามเรื่องวันเกิดแม่ เอาวันเกิดแม่
อ๋อ
เออ
เป่าลิเก
โอ้ยสนุกมากวันนั้นอะค่ะใหม่เห็นแม่ใหม่มีความสุขแล้วใหม่ก็มีความสุขที่สุดในโลกเลยอะคือเขาแบบเขาชอบคณะลิเกเนี้ยมานานมากตั้งแต่ใหม่แบบ อายุสามขวบอะค่ะ แล้วพอวันหนึ่งอ่าเราเราพอที่จะ support แล้วก็สามารถ จัดงานวันเกิดให้คุณแม่ได้อะไรเงี้ยใหม่ก็เลยแบบจัดใหญ่จัดเต็มให้คุณแม่เลยค่ะก็เอาจ้างคณะลิเกที่คุณแม่ชอบตอน ที่ดูแต่สมัยก่อนๆอะไรเงี้ยค่ะก็จ้างมาให้เล่นที่บ้านค่ะก็ อ๋อใช่พี่พี่รู้ใช่ไหมคณะเนี้ยดังมากเลยค่ะก็รู้สึกดีใจมากที่มาเล่นให้ด้วยแล้วก็มาเล่นให้ที่บ้านค่ะใหม่ก็ตั้งโรงลิเกในบ้านเลยค่ะ
บอกว่าดิวดิวไว้ตั้ง หลายเดือน
เจ็ด เจ็ดเดือน
อืม
เจ็ดเดือนใช่ค่ะ
คือคิวเขาแน่นอยู่แล้วเลย
ใช่ค่ะเพราะว่าโอ้โหหมายหมายว่าเป็นหนึ่งในคณะลิเกที่แบบเป็นเป็น top ของประเทศไทยอะค่ะดังนั้นแบบเขาคิวเยอะมากค่ะแล้วใหม่ก็เวลาติดต่อไปเราก็ติดต่อว่ามาเล่นงานวันเกิดคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ไม่รู้ว่าจะต้องติดต่อยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ผลสุดท้ายก็ สำเร็จแล้วก็ที่สำคัญคือเก็บความลับได้นี่เป็นอะไรที่ยากมาก
อืม
ใช่เพราะว่าแบบคุณแม่ก่อนหน้าจะเป็นก่อนหน้าที่จะวันเกิดอะค่ะ คือคุณแม่เขายังไปดูอยู่เลยอะยังนั่งรถไปต่างจังหวัดเพื่อไปดูอยู่เลยอะค่ะใช่ใหม่ก็แบบไม่ต้องไปดูหรอกไม่ต้องไปดู
เออ
ทำเนียนทำเนียน
เพราะว่าเขาจะเขาจะมาบ้านเราอยู่แล้วไงบอกไม่ต้องไปดูหรอกแม่เดินทางไกลอันตรายแม่บอกแม่จะไปแม่ชอบใหม่ก็อ่าโอเคโหแต่ แม่ใหม่อะ ติปหนักมากเลยอะ
เออเขาต้องมีแบบเป็นแม่ยกอะไรอย่างงี้เนาะ
ใหม่ตกใจมากใหม่ไม่อยากให้แม่ไปดูแล้วเลย <laughs> ติปติปหนักมากทุกคนแบบ พอเขาเริ่มแบบเริ่มลิเกแบบเหมือนเหมือนระนาดดังอะไรเงี้ย
อ่า
แม่หนูเหมือนอยู่ไม่นิ่งแล้วอะคือ
เงินมาแล้วเหรอ
วิ่งไป เอ ที เอ็ม อะ แบบไม่รู้ละสายเปย์เขาเป็นอย่างนี้นี่เอง วันนั้นเปย์ไปสามหมื่น
โอ้
โอ้
สามหมื่นสามหมื่น
เออ
แค่ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงอะค่ะ
เออ
หนูแบบแม่ มามี รีบกลับเลยค่ะเพราะเขาลิเก
เออหลังจากนี้ต้องเบรกมามีไหมเดี๋ยวกลัวไปหลงพระเอกลิเกได้ทำไงเนี่ยคะ
โอ้ที่จริงถามว่าหลงไหมน่าจะหลงมาตั้งแต่ใหม่เด็กๆแล้วนะเพราะว่าดูมาจนใหม่อายุสามสิบปีอะ ก็ดูมาตั้งแต่ใหม่สามขวบอย่างเงี้ยก็คือแบบ แต่ความสุขของเขาอะค่ะเขาจะทำอะไรให้เขาทำเถอะเพราะว่าเขาก็อายุเยอะแล้ว เราก็ support คุณแม่เต็มที่
เออ
คือ
อย่าง
แล้วก็กดเงินให้เผื่อด้วย
แม่ได้
โอ้ใช่
เผื่อไปติปด้วย
วันนั้นชั่วโมงสามหมื่นใช่ไหมถ้าปล่อยเป็นชั่วโมงนี่สามแสน
อ๋อ จริงๆ <laughs> จริงๆแม่มีความสุขมากดีใจมากค่ะดีใจมาก
คุณแม่เขาบอกอะไรกับเราบ้างว่าโอ๊ยทำให้เขาขนาดนี้อะไรเงี้ยเขาบอกอะไรกับเราบ้าง
อืมเขาก็โอ้โหเขาบอกรักหนูแล้วเขาก็ แล้วเขาก็แบบเออเขารักหนูอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ รู้สึกว่าจะโทรไปอวดที่บ้านเกิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะโทรไปอวดญาติๆแบบเธอนี่อย่างงี้อย่างงี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเออเห็นแม่ดีใจแบบกรี๊ดออกมาก็ดีใหม่ดีใจมากๆค่ะ
นานๆนานๆแม่จะออกสื่อเป็นทางการแต่งเต็ม
โอ้โหเขาไม่ยอมออกสื่อเลยค่ะเขาไม่ยอมออกสื่อใดๆเลยแล้ววันนั้นคือเป็นวันที่แบบใหม่จ้างช่างให้ใหม่ซื้อชุดให้แล้วก็ใหม่แบบให้คนมาเก็บไซส์อะไรคือแบบทำให้คุณแม่หมดเลยอะค่ะให้เขาสวย
ต้องให้ออกแล้วล่ะพร้อมออก
ที่สุด คือให้เขาสวยที่สุดเพราะว่าคนที่เขาแบบชื่นชม จะมาเซอร์ไพรส์วันเกิดเขา
โอเคเรียบร้อยครับ
โอเคขอบคุณค่ะ เจอกันพรุ่งนี้นะคะ